จากที่เกิดเป็นวงเล็กๆ กลายเป็นวงที่รู้จักกันทั่วประเทศ ชื่อวง zeal มาทำความรู้จักกับวง zeal ได้เลยครับ zeal วงร็อก เป็นการรวมตัวของสี่หนุ่มคณะศิลปกรรม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประสานมิตร ซึ่งแต่ละคนล้วนมีประสบการณ์ผ่านเวทีการประกวดดนตรีอย่างโชกโชน สมาชิกวง zeal ประกอบด้วยเป๊ก ณพงษ์ชัย ร้องนำ ชุ ณัฐ บวร เชษฐกนก กีตาร์ ป๊อกต่อยศจงจำ เบส และเครน ปรัชญามีบำรุง มือกลอง zeal เป็นวงร็อกที่ต่างจากร็อกทั่วไป คือการนำดนตรีร็อกมาผสมกับกลิ่นอายของเสียงสังเคราะห์ที่เกิดจากการสแกรชแผ่น รวมทั้งนำแรป มาร่วมเติมแต่งสีสัน เพื่อเน้นถึงความทันสมัย ความสนุกสนาน พร้อมกับเสนอความแปลกใหม่ให้กับคอร็อก ในมุมมองที่หลากหลาย ภายใต้แนวคิดที่ว่าจะทำอะไรใหม่ๆ โดยเหวี่ยงเงื่อนไขและกฎเกณฑ์เดิมๆทิ้ง งานเพลงอัลบั้มแรก ใช้ชื่อเดียวกับวง zeal ได้โปรดิวเซอร์อย่างปูอานนท์ฉายแสงจันทร์ และเอก อภิสิทธิ์พงษ์ชัยศิริกุล วงแบล็คเฮดมาร่วมดูแลอย่างใกล้ชิดส่วนเนื้อหามีมุมมองที่หลากหลาย ทั้งเรื่องของคนดี คนบ้า ด้านบวกและด้านลบ แต่โดยรวมยังเกี่ยวกัน กับความรัก ชื่อวง zeal มาจากชื่อเดิมคือ SIL Sorry I'm Late ภายหลังมาเปลี่ยนคำว่า zeal ZEAL ที่ได้เสียงใกล้เคียงกัน ผลงาน อัลบั้ม zeal อัลบั้มแรก พ.ศ. 2545 สังกัด มอลมิวสิก ได้แก่เพลง เหวี่ยง แค่ฝันก็เอาแล้ว โง่เขลา โชคดี ตอบฉันหน่อย จะไปจะมา สองรัก ปลอม คนบ้า จากตรงนี้ อัลบั้มทริป พ.ศ. 2547 สังกัดมอลมิวสิก ได้แก่เพลง รวมทางยืน ไม่เห็นยาก จูบลา ไม่รักก็บอกไม่รัก ยังไงก็รัก แล้วแต่จะคิด แบะ ได้เลย ดื้อรั้น แรงมาแรงไป อัลบั้มสเปซ พ.ศ. 2548 สังกัดมอลมิวสิก คงมีที่พอ สะสะส่งส่ง อย่าอยู่คนเดียว รักไม่ทำร้าย แล้วแต่จะคิด หลังชนฝา พบเพื่อเพลงผ่าน ฟ้าของเรา เธอคือความรัก No Way Out อัลบั้มโฟเรียล พ.ศ. 2551 สังกัดมอมิวสิก ได้แก่เพลงคำสาปหมดชีวิตฉันให้เธอ featuring บัวชมพูฟอร์ด มองตัวเอง ดาว บุคคลตัวอย่าง เซ็กซ์ไซ featuring 9หลอน พายุอารมณ์ ความรักคือการต่อสู้ ปล่อย featuring ซิต้าซาเลือ อัลบั้มโกล พ.ศ. 2554 สังกัดเวลเรคคอร์ด เป็นอัลบั้มใหม่ของพวกเขา ผ่าน มา 3 ปี ได้แก่เพลงเสี่ยม featuring ไทเทเนียม พระเอกตัวจริง ฉันกำลังจะตาย โกล featuring สมาร์ทบัฟฟาโลสมุทรที่7สัตว์เลื้อยคลาน featuring จิรศักดิ์ปันพุ่ม สิ่งแปลกปลอม เก็บวินาทีผ่านมาผ่านไป